ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ บ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลงสิงคโปร์ ประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่ครับ เลือกตั้งท่ามกลางโควิด -19 ต้องถือว่าท้าทายมาก และประเทศไทยเราก็อาจจะดูเป็นตัวอย่างได้นะครับเพราะว่ามีการพูดถึงเลือกตั้งท้องถิ่นปีนี้ มีการพูดถึงว่าถ้าหากนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเจอกับแรงกดดันมากอาจจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ได้ ดังนั้นต้องดูสิงคโปร์เขาลองดูก่อน ของเขานี่ไม่เหมือนกับของเรานะครับ ของเขานี่ให้หาเสียงแค่9วัน 9วันนะครับมีคนถามผมใน Facebook ว่าจริงเหรอให้หาเสียงแค่9วันเหรอใช่ครับ9วันเท่านั้นครับ เขาประกาศยุบสภาวันนี้ วันที่30มิถุนายนนี้จะให้สมัคร และเสร็จหลังจากนั้นเลือกตั้งวันที่10กรกฎาคมครับเดือนหน้านี้เอง เขาให้หาเสียงแค่9วันจริงๆและปกติ ใน สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ย เขาก็จะใช้ให้เวลาไม่เกิน2สัปดาห์ ยุบสภาตูมปั๊บเนี่ยทุกคนต้องพร้อมแปลว่านักการเมืองต้องตื่นตัวตลอดเวลาต้องอยู่ใกล้ชิดประชาชนตลอดเวลา การยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่นั้นรัฐบาลคนที่เป็นนายกจะได้เปรียบเพราะว่าเป็นคนตัดสิน กรณีนี้เนี่ยความจริงรัฐบาลสิงคโปร์สสพรรค PAP และพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะอยู่ถึงปลายเดือนเมษายน5ปี แต่ว่า นายกรัฐมนตรีมีอำนาจที่จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เป็นการบอกว่ากลับไปให้ประชาชนตัดสินก็แล้วกัน วันนี้ อาจจะไม่ใช่เซอร์ไพรส์มากสำหรับคนสิงคโปร์เพราะมีการคาดการณ์กันแล้วว่า อาจจะมีการยุบสภาก่อนเลือกตั้ง แต่ว่าโควิด -19 นี่ก็เป็นปัจจัยใหญ่ สิงคโปร์ มีปัญหาเรื่องว่าตัวเลขคนติดเชื้อนี่พุ่งขึ้นสูงมากครับ 42,000 เคสถึงวันนี้เสียชีวิตอาจจะไม่มาก 26 รายแต่ว่ายังอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างไม่น่าไว้วางใจ แม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลงวันนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่า อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กับโควิด -19 อีกระยะหนึ่งทีเดียว อาจจะ1ปีหรือยาวกว่านั้นด้วยซ้ำไปดังนั้น ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกตั้งตอนนี้หรือว่าเลือกตั้งตอนใกล้จะหมดเทอมใกล้จะหมดเทอมปลายเมษายนเนี่ย เขาก็บอกว่ามันก็ยังไม่น่าจะจบนะ ถ้าไม่น่าจะจบทำไมไม่เลือกตั้งตอนนี้มีรัฐบาลใหม่ที่ประชาชนเลือกมาให้เวลา5ปีเต็มๆแทนที่จะมีรัฐบาลปัจจุบันที่จะมีเวลาแค่อีกไม่ถึงปี ที่จะสู้กับโควิด -19 นั่นนี่คือตรรกะเหตุผลของลีเซียนหลง แต่ที่มันน่าสนใจมากสำหรับเราที่ติดตามเหตุการณ์เพื่อนบ้านเราเนี่ย5 ปีจากนี้ไปเนี่ยแปลว่าหลี่เสียนหลงอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตลอด 5 ปีนะครับ ยังไงยังไงพรรค PAP People's Action Party ชนะเลือกตั้งอยู่แล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งประเทศชาตินี้มา ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพรรคนี้พรรคเดียวครับ PAP ตั้งโดยลีกวนยูคุณพ่อของหลี่เสียนหลงนี่แหละ และชนะเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลายมาตลอด วันนี้ในสภาก็มีสสของพรรค PAP เนี่ย82 คน ฝ่ายค้านมีเท่าไหร่ทราบไหมครับ 9 คนเท่านั้น 82 ต่อ 9 ขนาดมี 9 คนนี่พรรค PAP เลือกตั้งครั้งที่แล้วเมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยยังบอกเฮ้ยฝ่ายค้านชนะเข้ามาตั้ง 2 ที่นั่ง เพิ่มจากเดิมเนี่ยมี 7 มี 6 ที่นั่ง ให้ฝ่ายค้านชนะเข้ามาได้ยังไงตั้ง 100% เกือบ 100%ดังนั้นยังไงยังไงเนี่ย PAP เขาก็ชนะอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องมองอย่างนี้ครับหลี่เสียนหลงเคยพูดมา2 ปีก่อนว่าผมจะก้าวลงแล้วนะ และเรากำลังจะเตรียมตัวที่จะให้มีนายกรัฐมนตรีมาแทนผม และตอนเนี้ยหลายๆคนในพรรคในครม.ก็แข่งกันที่จะมาเป็นนายกแทนผม และปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วครับ ก็บอกว่าตอนนี้ได้ตัวแล้ว รัฐมนตรีศึกษาชื่อเฮงซุยเคียตเฮงซุยเคียตเนี่ยเป็นคนรุ่นอยู่อันดับที่2รองมาจากหลี่เสียนหลงแหละคือลงมาจากหลี่เสียนหลงจะมีระดับกลางที่เขาชวนมาจากเอกชน ชวนมาจากระดับข้าราชการเทคโนแครตมาอยู่ในคณะรัฐมนตรี แล้วเขาก็ตั้งเงินเดือนรัฐมนตรีเขาสูงนะครับ ต้องแข่งกับเอกชนได้ด้วย แล้วต้องเอากึ๋นมาเลย คนเก่งคนดีที่สุดของสิงคโปร์ต้องมาอยู่ในครม.การเมืองสิงคโปร์ต้องให้คนทำงานได้ ดังนั้นเขาก็ตั้งเงินเดือนสูง และเขาก็จะชวนคนเก่งที่สุดในวงการต่างๆเนี่ยมาเข้ามาอยู่ในพรรคและเข้ามาทำงานในคณะรัฐมนตรี และแข่งกัน คนที่สามารถจะพิสูจน์ฝีมือให้เป็นกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก่อน ท้ายที่สุดกระทรวงสำคัญก็แน่นอนครับกระทรวงการคลัง ตอนนี้ปีที่แล้วมีการคัดสรรจัดกันแล้วครับ คนที่ขึ้นมาเป็นทายาทโดยตรงก็คือเฮงซุยเคียตคนนี้ ขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี เบอร์หนึ่งและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมกันไปด้วย ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลี่เสียนหลงประกาศยุบสภาเลือกตั้งใหม่พรรคกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง5 ปีเนี่ยไม่ใช่หลี่เสียนหลงเป็นเบอร์หนึ่งตลอดไปแล้วครับ จะต้องมีการเริ่มให้เบอร์สองขึ้นมาแทน เพราะอะไรครับ ภาระหนักมาก จากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยต้องฉีดเงินต้องอัด สเตียรอยด์ใส่เข้าไปอีกไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านเหรียญฮ่องกง คูณเข้าไปสิครับ 24-25 บาทต่อ 1 เหรียญฮ่องกงเนี่ย ก็คือ เป็นเงินถ้าเทียบกับไทยก็3 ล้านล้านกว่า บาท สูงกว่าเราครับ และเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยพยากรณ์กันแล้วว่าจะติดลบ 7% สิงคโปร์นี่นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกเรื่อง GDP เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนมาตลอดเนี่ยอยู่ดีๆเศรษฐกิจเขาจะฟุบลงมาขนาดนี้เลยเหรอครับ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าโควิด -19 เนี่ยทำให้การส่งออกย่ำแย่ การค้าระหว่างประเทศต้องชะงักลงโลจิสติกส์ต้องหยุดสะบั้นเลยนี่นะครับ ทำให้สิงคโปร์ซึ่งมีจุดแข็งอยู่ตรงนี้เลยครับ การค้าระหว่างประเทศ ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ไม่มีการเกษตร ไม่มี การใช้เงินภายในที่มากพอที่จะ อุ้มให้เศรษฐกิจเนี่ยโตได้ ดังนั้นพอเจอวิบากกรรมเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเท่านั้นแหละ สิงคโปร์ทรุดลงมาเลยครับ ดังนั้น ภาระหนักอึ้งนั้นอยู่ที่ตัวหลี่เสียนหลง ซึ่ง อายุก็เกือบ 70 แล้วนะครับ 67 68 แล้ว ก็มองว่าคนรุ่นที่ 50 เศษขึ้นมาถึง 60 เนี่ยครม.ชุดนี้ต้องเป็นครม.ที่สู้กับโควิดให้ได้ เหนื่อยแน่ หนักแน่ และ หลี่เสียนหลงยังยอมรับเลยครับว่าไม่เคยเจอศึกหนักขนาดนี้ ตั้งแต่ตั้งประเทศมาสถาปนาสิงคโปร์มาไม่เคยหนักขนาดนี้จริงๆ ดังนั้นครม.ชุดใหม่นี้หลังเลือกตั้งนี้ต้องถือเป็นครม.วิกฤตครับครม.ภาวะฉุกเฉินจริงๆ ดังนั้นผมคิดว่าเขาวางแนวแล้วล่ะว่าถ้ารอเลือกตั้งไปถึงปีหน้านี้ไม่ work ต้องเลือกตั้งตอนนี้มีเวลาอีก5 ปีจะทำอะไรมีเวลาที่จะประเมินสถานการณ์ที่จะ ดึงให้เศรษฐกิจกลับมาอยู่ในภาวะปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่การเลือกตั้งในภาวะโควิดนี่มีใครทำหรือเปล่า ลีเซียนหลงบอกมีสิงคโปร์ต้องดูตัวอย่างไต้หวันก็ทำเกาหลีใต้ก็ทำบางประเทศในยุโรปก็เลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาโควิดก็ยังมีอยู่ แต่ว่าในอาเซียนนี่ยังไม่มีประเทศไหนทำนะครับ เขาทำยังไงล่ะ เขาก็ต้องกลัวสิว่าคนมาหาเสียงมีการรณรงค์ชุมนุมกันและถ้าไปหย่อนบัตรเนี่ยจะมีปัญหาที่จะแพร่เชื้อกันไหม ลีเซียนลุงอธิบายอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้ก่อน ผมต้องมั่นใจ2เรื่องก่อนที่จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ คือ 1 ประชาชนต้องไปใช้สิทธิ์ได้อย่างปลอดภัย 2 พรรคการเมืองต้องหาเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพพอสมควร ประชาชนก่อนครับ จัดอย่างนี้เลยครับว่าเลือกตั้งเนี่ยวันเลือกตั้ง จะต้องใส่ถุงมือทุกคน เข้าคูหาเลือกตั้งต้องยืนห่างกันพอสมควร และหย่อนบัตรเสร็จยังต้องมีถุงมือนะครับหย่อนบัตรเสร็จ ห่างกัน เริ่มต้นด้วยวันเลือกตั้งเนี่ยจะจัดเวลาช่วงหนึ่งให้ผู้สูงอายุไปใช้สิทธิ์ก่อน เพราะผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเปราะบางในเรื่องของโควิดดังนั้นผู้สูงอายุจะมีเวลาเฉพาะส่วนของตัวเองในการไปใช้สิทธิ์ อย่างระมัดระวังหลังจากนั้นวันเดียวกันนี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่เหลือสำหรับประชาชนทั่วไป พรรคการเมืองทำยังไงพรรคการเมือง1ห้ามชุมนุม ห้ามมารณรงค์ปราศัยแล้วก็เชิญคนมาฟังไม่มี หาเสียงได้ทางทีวี วิทยุซึ่งรัฐบาลจะจัดเวลาให้ จะจัดให้ทุกคนผู้สมัคร มีเวลา ตัวเอง3นาทีของพรรคการเมืองจะจัดเวลาทางทีวีและวิทยุ และแน่นอนหาเสียงออนไลน์ได้ด้วยผมก็เชื่อว่าผู้สมัครส่วนใหญ่ใช้โซเชียลมีเดียแหละครับเพราะว่า คนสิงคโปร์ ใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างคล่องแคล่วอยู่แล้ว แต่ว่าคนก็ต้องบอกอ้าวอย่างนี้รัฐบาลก็ได้เปรียบสิ เมื่อชุมนุมปราศัยไม่ได้เนี่ย และ มีการจัดเวลาให้เนี่ย ก็แน่นอนผู้สมัครของรัฐบาลพรรค PAP ก็จะมากกว่าอยู่แล้ว 2. รัฐมนตรีทั้งหลายแหล่ก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าลีเซียนลุงบอกในคำปราศัยบ่ายนี้นะครับว่าครม.นี้จะทำงานไปจนถึงมีครม.ใหม่ ราชการทุกหน่วยงานก็ยังทำงานปกติ ก็ต้องถือว่ากลไกของรัฐนั้นอยู่ข้างรัฐบาลเต็มที่มีเวลาหาเสียงแค่9วัน ฝ่ายค้านถึงแม้ว่าพรรค แรงงานซึ่งตอนนี้มีที่นั่ง9ที่นั่งอยู่ในสภาเทียบกับของ PAP มี82ที่นั่งเนี่ยยังไงยังไงพรรคแรงงานก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ อยู่ตรงที่ว่าประชาชนเนี่ยคิดว่ารัฐบาลเอาอยู่หรือเปล่าเรื่องโควิด -19 ถ้าประชาชนมั่นใจ ว่ากลุ่มของหลี่เสียนหลงจะทำได้ดีกว่าฝ่ายค้านเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยว่าที่นั่งทั้งหมด105ที่นั่ง ส่วนใหญ่ 90% จะเป็นของ PAP ยกเว้นเสียแต่ว่าคนรุ่นใหม่ในสิงคโปร์เนี่ยจะใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักเต็มที่ และบอกว่าเอาละ PAP ยังไงก็เป็นรัฐบาลเนี่ยแต่ต้องการให้ฝ่ายค้านมีจำนวนมากขึ้น ฉะนั้นก็จะโหวตให้ฝ่ายค้าน เพื่อจะไปคานอำนาจของรัฐบาล หรือเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนกลุ่มที่รู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้ยังไม่สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมหรือว่าจะดูแลเขาได้เพียงพอ ฉะนั้นเราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเต็มที่เลย ผมมองอย่างนี้ว่าลีเซียนหลงเนี่ยอาจจะต้องอยู่ต่ออีกพักหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้ง5ปีหลังเลือกตั้งแน่ จากนั้นเราจะเห็นผู้นำกลุ่มใหม่ของสิงคโปร์ขึ้นมา รัฐฐานะที่สิงคโปร์อยู่ในอาเซียนและไทยเราใกล้ชิดเนี่ยก็จะต้องรู้จักกันอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะครับ ผู้นำรุ่นใหม่ของสิงคโปร์ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาภายใต้ภาวะวิกฤต เขาก็ต้องคิดอะไรนอกกรอบ เขาต้องคิดอะไรที่ไม่เหมือนเดิม สิงคโปร์จะคิดอะไรที่ไม่เพียงแต่มองอาเซียนเท่านั้น แต่มองระดับโลก เช่นเรื่องการท่องเที่ยวที่จะเริ่มต้นใหม่เป็นบับเบิ้ลเนี่ยอยู่ในฟองอากาศด้วยกันเนี่ยจับมือกันหนึ่งประเทศจับคู่กันเนี่ยเขาไม่ได้มองอาเซียนนะครับก็มองโน่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มองเกาหลีใต้ ไทยเราก็ต้องมองในลักษณะที่จะต้องมองกว้างกว่าที่เรามองแค่อาเซียนนั่นแหละครับ แต่กับสิงคโปร์นี่เราต้องเข้าใจนะครับว่าศึกหนัก เขาจะต้องฟื้นเศรษฐกิจให้เร็วที่สุด และเขาก็ทำงานค่อนข้างเป็นระบบ เขามีเงินงบประมาณพิเศษที่ฉีดเข้าไปเนี่ยส่วนไม่น้อยเลยนอกเหนือจากที่แจกเงินที่จะให้ทุกคนมีกินมีอยู่ได้ ก็คือเงินอีกก้อนหนึ่งครับที่มาจ้างคนทำงาน ให้อัตราคนตกงานต่ำสุด เอาเงินก้อนเดียวกันอีกก้อนหนึ่งไปฝึกทักษะใหม่ให้กับคน เพราะว่าลีเสียนหลงวิเคราะห์ให้ฟังเลยนะครับ ให้ประชาชนคนของเขาฟังเลยว่า มันจะมีงานหลายตำแหน่งนะหลังโควิด -19 ที่จะสลายหายไปเลย จะไม่มีความจำเป็นต้องมีตำแหน่งเหล่านั้น เพราะ Digital Disruption ก็จะมาทับซ้อนกันกับโควิด -19 ด้วย ดังนั้นต้องฝึกทักษะใหม่ โดยเฉพาะถ้าคนอายุปานกลาง อายุ 30-40 เนี่ยต้องดูแลทั้งครอบครัวตัวเอง และดูแลพ่อแม่ตัวเองอีกเนี่ยเป็นภาระหนักอึ้ง แล้วถ้าตกงาน หรือว่าถ้ารายได้ลดลงจะทำยังไง นี่คือสิ่งที่เขามองวิเคราะห์ให้เห็นชัดเจน ผมเชื่อว่าเขามีตัวเลขด้วยนะครับ ว่าคนอายุ 30-40 มีเท่าไหร่ คนอายุ 40-50 เท่าไหร่ คนใกล้เกษียณมีเท่าไหร่ แล้วเขาจะเจาะลงไปครับ target ลงไปเลย จะช่วยเนี่ยต้องเป้าแต่ละ คนแต่ละกลุ่มให้ชัดเจน แล้วเขาก็มองด้วยครับว่าคนที่ใกล้เกษียณเนี่ยภาระก็หนักตรงที่ว่าต้องเริ่ม ออมพอเพียงสำหรับการเกษียณ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มออมนะครับ คนเหล่านี้ต้องออมมาตั้งแต่เริ่มทำงานแล้วละเพื่อเกษียณ แต่ว่าพอเจอโควิดเนี่ยไอ้เงินที่ออมเอาไว้มันก็อาจจะหดหายไปพอสมควร นี่คือกลุ่มคนที่ลีเซียนลุงวิเคราะห์เลยว่าต้องช่วยเป็นพิเศษ ไม่แต่เท่านั้นครับในคำปราศัยบ่ายนี้ ลีเซียนลุงก็ยังบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ใช่เพียงแต่ภายในประเทศเท่านั้นที่มีความสลับซับซ้อน การเมืองระหว่างประเทศก็ยุ่งเหยิงพอสมควร ลีเซียนลุงบอกเลยว่าตัวอย่างชัดเจนนะจีนกับอเมริกาเนี่ย มีความขัดแย้งที่มีผลกระทบต่อเรามาก สิงคโปร์เนี่ยอยู่ท่ามกลางเขาควายเลยครับ เพราะว่าด้านหนึ่งก็สนิทกับจีน อีกด้านหนึ่งก็ต้องค้าขายกับอเมริกา ไม่สามารถที่จะ แยก ตัวเองออก ทั้งสองข้าง ไปเข้าข้างยักษ์ใหญ่สองข้างได้ ดังนั้นลีเซียนลุงจะพูดบ่อยเลย ว่าขอให้มหาอำนาจเนี่ยอย่า บังคับกดดันให้ประเทศเล็กต้องเลือกข้างเลย เพราะเราไม่อยากจะเลือกข้าง และเราก็เลือกข้างไม่ได้ หวังว่า ประเทศยักษ์ใหญ่จะเข้าใจ ซึ่งเป็นจุดยืนที่ผู้นำอย่างสิงคโปร์เท่านั้นนะครับที่กล้าพูดออกมา เรายังไม่เห็นผู้นำของเรา ที่จะกล้าแสดงจุดยืนของไทยในเวทีระหว่างประเทศชัดเจนเพื่อการต่อรองขนาดนั้นได้ จุดที่สองก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้น ลีเซียนลุงบอกว่าจีนกับอินเดียก็มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้น ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็มีเรื่องราวในอาเซียนนี่แหละ มีเรื่องที่ ไม่น่าสบายใจหลายเรื่องเช่นเดียวกัน นี่แค่ภาพใหญ่ๆ ที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจ ความมั่นคง ของประเทศในแถบนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้ รัฐบาลสิงคโปร์ก็ต้องบอกกับประชาชนว่า เชื่อผู้นำกลุ่มปัจจุบันเถอะ เพราะเขาเหล่านี้มีประสบการณ์ เขาเหล่านี้เป็นคนกุมกลไกของ ราชการ เขาเหล่านี้รู้ว่างบประมาณอยู่ที่ไหน หาเงินอย่างไร ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างไร แต่ผมก็เชื่อว่า ฝ่ายค้านก็ต้องออกมาหาเสียงด้วยการบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้น ยังมีความเหลื่อมล้ำยังไม่พอที่จะช่วยเหลือคนทั้งประเทศได้ ให้พรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีเสียงข้างน้อยเนี่ยให้เข้ามาในสภามากกว่านี้จะได้ตรวจสอบรัฐบาล จะได้กดดันรัฐบาลจะได้ผลักดันเรื่องต่างๆให้กับคนที่ยังด้อยโอกาสได้ ฉะนั้นจะเป็นการหาเสียงถึงแม้จะแค่9วันที่ดุเดือดเลือดพล่านมาก ลองถามตัวเองคนไทยเองนะครับว่าถ้าให้เลือกตั้งและมีการให้หาเสียงแค่9วันเนี่ย จะโวยวายกันลั่นทุ่งเลยไหมครับ แน่นอนที่สุดบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะพูดพบประชาชนอย่างไรก็จะมีคนอ้างได้นะครับว่าโอ้ยเพราะประชากรเขาน้อย 4-5 ล้านคนเท่านั้นเองของเราตั้ง70ล้านคนดังนั้นมันต่างกันเยอะแต่มาเลเซียประชากรเขาก็ไม่ได้น้อยเหมือนสิงคโปร์นะครับก็20ล้าน20กว่าล้านเนี่ยเขาก็ให้เวลาประมาณ2สัปดาห์เท่านั้น แต่ว่าแน่นอนสำหรับไทยเราเนี่ยผมยังไม่รู้ ว่าเลือกตั้งใหญ่จะมีหรือไม่ แต่เลือกตั้งท้องถิ่นต้องมีครับ และจะมีขึ้นมาท่ามกลางโควิด -19 ได้ไหม ก็ดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง ว่าเขาจะบริหารอย่างไร ของเราเองก็ต้องคิดล่ะครับ ในภาวะที่จำเป็นก็ต้องคิด ก็ต้องทำ เพื่อจะดูว่า ถ้าเราจะมีการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเริ่มต้นจาก เมืองใหญ่ก่อน อบจ.อบต.หรือมีบางคนพูดถึงว่ากทม.ก่อนสมมุติว่า จะเลือกตั้งผู้ว่ากทม.จะบริหารยังไงครับภายใต้โควิด -19 เรายังไม่ได้คิดแต่สิงคโปร์คิดแหละสิงคโปร์ไม่ได้คิดอย่างเดียวสิงคโปร์จะทำแหละ จะทำอย่างไรเขาบอกแล้วด้วย หาเสียงได้ไม่ได้อย่างไรประชาชนจะมาใช้สิทธิ์อย่างไรการรณรงค์หาเสียงทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาของการอยู่ใกล้ชิดกันเกินไป ผมเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้นำประเทศทุกประเทศนักการเมืองทุกประเทศต้องคิด แล้วต้องออกมาแสดงความคิดเห็น มาบอกเล่ากับประชาชนว่าท่านคิดอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ ในกรณีของสิงคโปร์นั้น เลือกตั้งครั้งนี้ จะไม่เหมือนทุกครั้ง เลือกตั้งครั้งนี้จะมีประเด็นหาเสียงที่แตกต่างจากทุกครั้ง เลือกตั้งครั้งนี้หมายถึงการเปลี่ยน ผู้นำทั้งชุดเลยก็ว่าได้ เป็นการผลัดใบครั้งสำคัญของการเมือง แล้วมันมาพร้อมกับวิกฤตเศรษฐกิจที่น่ากลัวพอสมควรเนี่ย ดังนั้นจึงทำให้ ประชาชนต้องใช้วิจารณญาณอย่างหนักหน่วง และเป็นตัวอย่างของการที่ประเทศหนึ่ง จะต้องฝ่าข้ามวิกฤตได้เนี่ยทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมการเมืองและความมั่นคง จะทำอย่างไร แต่เขาหยุดไม่ได้ครับก็บอกว่าเรารู้ว่ามีความไม่แน่นอนสูงมากในอนาคตอันใกล้นี้ เรารู้ว่าเราจะต้องปรับตัวในหลายๆด้าน เรารู้ว่าเราต้องเจ็บปวด เรารู้ว่าจะไม่สบาย เรารู้ว่าจะต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยต้องเรียนรู้ และเรารู้ด้วยว่า เราจะต้องเผชิญกับ วิกฤตนี้ยาวนานกว่าที่ เราคาดการเอาไว้ณวันนี้ พูดอย่างนี้ทั้งหมดบอกประชาชนเลยนะครับ แล้วบอกด้วยว่าเราจะแก้ 1 2 3 4 บอกแก้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ยังยอมรับด้วยว่าถึงแม้จะแก้ตามนี้หมดแล้วก็ไม่ได้แปลว่า จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างที่รับปากนะครับ จึงต้องแก้ไปปรับไปประเมินไปแก้อีกปรับอีกแก้อีก ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลก ปัจจุบันที่ มองย้อนกลับไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับ ของเราเรายังไม่มีความรู้สึกเร่งด่วน ความรู้สึก ถึงความสำคัญของการปรับตัวประเมินสถานการณ์บริหารวิกฤตพูดง่ายๆ crisis management ยังไม่เห็น ป่านนี้ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ออกมาแถลงหลังประชุมครม. ท่านก็พูดคนเดียวและพูดยาวและพูดบ่น และพูดในลักษณะแบบเดิมเลยครับ ทำให้ผมก็งงพอสมควรเพราะว่า สัปดาห์ก่อนท่านออกมาพูดแบบ new look แบบ new normal ท่านนายกประยุทธ์พูด 11 นาทีคราวที่แล้ว ฟอร์มใหม่ลุคใหม่รูปแบบใหม่เนื้อหาใหม่1 2 3 ชัดเจนว่าต้องทำอะไรอย่างต่างๆนานาหลายคนก็มองว่าเอ้า นี่จะทำให้ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยต่อไปนี้อธิบายความพูดจาชัดเจนขึ้นวิธีคิดก็จะชัดเจนจะได้สื่อสารกับประชาชนอย่างมีสาระเนื้อหาโดยไม่ใช้อารมณ์โดยไม่บ่นโดยไม่หงุดหงิด แต่วันนี้กลับมาเป็นพลเอกประยุทธ์คนเดิมแล้วครับ พูดไปบ่นไปครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตกลงท่านต้องการให้คนไทยเห็นพ้องต้องกันในเรื่องไหนอย่างไรบ้าง นี่คือปัญหาของเรา ปัญหาของเราก็คือว่าเราขาด ยุทธศาสตร์ระดับชาติ เราขาด ความสามารถในการบริหารวิกฤตที่จะดึงเอาทุกฝ่าย ที่เห็นต่างเห็นพ้องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยมาตั้งวงเพื่อที่จะบอกกล่าวว่าตกลงเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไร เพราะวิกฤตครั้งนี้หนักหน่วงครับ หนักกว่าทุกครั้งครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรรับรองยืนยันได้ว่า เรา ปั๊มเงินเข้าไปแล้วเรามีมาตรการ มากมายหลายอย่างแล้วเนี่ยจะรอด อย่างชนิดที่เจ็บปวดน้อยที่สุดได้หรือเปล่าด้วย การเมืองครับคุณภาพการเมืองจะเป็นตัวตัดสิน แต่ถ้าเราฟัง ที่เป็นข่าวคราวในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาว่า มีกลุ่มการเมืองเริ่มจะเคลื่อนไหววิ่งเต้นเอาคนนั้นคนนี้มาเป็นรัฐมนตรีคนนั้นปล่อยข่าวคนนี้จะได้เป็น แล้วกันหลายกรณีครับที่คนไทยฟังแล้วก็ไม่ใช่ร้องยี่อย่างเดียวนะครับร้องบอกว่าเจ๊งแล้ว เพราะว่าคนที่มีประวัติทางเสียหายประวัติทางลบประวัติเรื่องคอร์รัปชันประวัติเรื่องค้ายาเสพติดประวัติเรื่อง ไม่มีความรู้ความสามารถใดๆเนี่ยกำลังจะเป็นรัฐมนตรีครับ ถ้าข่าวลือนี้จริง ก็ไม่ต้องพูดถึงคำว่า New Normal ที่ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์บอกกับประชาชน ว่าจะปรับจะฟังประชาชนจะวัดผลงานโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมจะไม่ใช้วิธีเดิมอีกต่อไปเราจะร่วมกันเพื่อสร้างชาติโดยการเอาเนื้อหาสาระและคุณภาพ นั่นคือสิ่งที่ประชาชนคาดหวัง แต่ ดูเหมือนว่ามันจะดีขึ้นวันสองวันแล้วก็มันจะกลับไปอยู่สภาพเดิมกลับไปอยู่สภาพเดิมยังทรุดต่อไปอีกเพราะว่า การเมืองไทยไม่พัฒนาใดๆทั้งสิ้นตรงกันข้ามกลับจะดูถูกประชาชนทั่วไปด้วยการ เดิน ชนกำแพง เดินสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนได้อย่างชนิดที่น่าแปลกใจมาก ถ้าประเมินความรู้สึกประชาชนแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังทำกันอยู่ พรรคการเมือง ที่อยู่ในโดยเฉพาะฝ่ายที่มีอำนาจขณะนี้ที่กำลังพูดกันอยู่ทำกันอยู่หรือ ส่อว่าจะทำนั้นล้วนแล้วแต่ดูถูกประชาชนทั้งสิ้นเลยครับ และหนีไม่พ้นด้วยครับว่าเราต้องเลือกตั้งท้องถิ่น เพราะว่า ได้ค้างคามายาวนานแล้ว และข้ออ้างไม่มีงบประมาณที่ถูกตีตกกลับไปทันที ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะบางครั้งนี่คนที่มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลพูดจาอะไรก็ได้หรือ ไม่ต้องตรวจไม่ต้องเช็คไม่ต้องหาข้อมูลใดๆพูดออกมาอะไรอยากจะพูดเพื่อที่จะปกปักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองของรัฐบาลตัวเองนั้นพูดเสร็จแล้วก็ วันรุ่งขึ้นมีคนบอกว่าไม่จริงก็แก้ตัวน้ำขุ่นๆหน้าตาเฉยอย่างนั้นหรือครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราไม่รอดวิกฤตนี้ครับ มองดูเพื่อนบ้านมองดูประเทศอื่นแล้วย้อนกลับมาดูตัวเรา เราจะรู้สึกเลยครับว่า หันซ้ายหันขวาเราต้องตั้งคำถามตัวเองครับว่า เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และ มองไปข้างหน้า จุดข้างหน้าเราคืออะไร ติดตามข่าวสารทั่วโลก ต้องกลับมาวิเคราะห์สถานภาพ และโอกาสของความอยู่รอดของประเทศไทยเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud